สวัสดีค่ะพบกับเก๋แล้วก็พี่ยูนะคะ วันนี้เราอยู่เราก็เป็นกิจกรรมที่สองกิจกรรมแรกก็เป็นเรื่องของการทำกาแฟ กิจกรรมที่สองนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมเรื่องของการอ่าเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์นะคะ โดยมีอาจารย์ที่มาสอนวันนี้ก็คือเป็นอาจารย์ที่แบบยอดหลักล้านเพื่อนพบอาจารย์นะคะ
เชิญอาจารย์หน่อยนะเชิญอาจารย์คนสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สวยมากเลย
อาจารย์สวย
ขอบคุณค่
นะคะ
อาจารย์สวยมากหุ่นดีมากเลยนะคะ
ะ
คือแบบว่าดูในรูปเนี่ยกับคนตัวจริงคนละเรื่องเลยนะคะ
ป้าจริงบอ
จริงค่ะ ซึ่งถือว่าเราก็รู้สึกว่าดีใจปลื้มใจที่เจออาจารย์นะคะ
จริง จ้า ขอบคุณค่ะ เช่นกันค่ะ
จากที่เราแบบธรรมดาเรามาเจออาจารย์แล้วรู้สึกแบบนี้นะคะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้อาจารย์ก็
แต่วันนี้เราไม่ตื่นเต้นใช่ไหมอาจารย์ตื่นเต้นกว่ามั้ง
อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคเรื่องการขายตลาดสินค้าออนไลน์นู่นนั่นนี่นะ
อาจารย์จะ
ได้เลยค่ะ
จากยอดที่แบบเราอยู่ที่หลักพันหลักร้อยก็อาจารย์จะบอกอาจารย์บอกว่าหลักล้านใช่ค่ะ
จะเป็นหลัก หลักหมื่นหลักแสน ต้องเริ่มจากร้อยนะคะไปพัน
คือยุค
ไปหมื่น ไปแสน
ค่ะ
ตั้งความหวังไว้ว่าได้กี่หมื่น แต่ต้องเริ่มที่ร้อยค่ะ ต้องเริ่มจากร้อยก่อน ถ้าได้ร้อยได้พันได้หมื่นได้แสน เราอย่าหวังว่าเราจะต้องแสนเลย เพราะว่าถ้าเราแสนเลยเหมือนกับว่าพอเราไม่ได้แล้วเราจะผิดหวังนะคะ
ค่ะ
อกหักแล้วเราก็ทิ้งกลางทาง เพราะฉะนั้นให้เราหวังที่สิบร้อยพันหมื่นแสนนะคะแล้วคุณจะได้ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
ร้อยพันหมื่นแสน ค่ะ
ค่ะยังไงต้องส่วนหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยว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 ค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ไหนไหนก็คือไหนไหนแล้วมันเป็นไหนไหนคือไหนไหนแล้วเนี่ย
ไหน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  อ่า
ไหนไหนก็เราจะได้เรียนออนไลน์แล้วใช่ไหมเราอยากจะถามอาจารย์ว่าการที่เราเราจะเริ่มต้นเรียนออนไลน์แล้วก็ให้เราประสบความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะ
หมายถึงว่าเราจะต้องมีสคริปต์ไหมเราจะต้องอะไรไหมประมาณเนี้ยค่ะ
สคริปต์ควรจะสำหรับมือใหม่เนาะค่ะสคริปต์ควรจะสำหรับมือใหม่
ใจว่าตัวนี้บิ้วอารมณ์
สมมุติว่าเราจะทำอะไรอย่างอย่างเมื่อกี้คุยกันใช่ไหมคะ เราจะขายหมูแดดเดียว
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าถ้าหมูแดดเดียวเนี่ยเราต้องเราต้องเอาตั้งแต่ตากหมูหรือคัดหมูมา
อืม
แต่คุณพี่เขาบอกว่าตอนนี้เขามีหมูที่ตากแล้ว
คัดหมูตากหมู
แล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าถ้าหมูที่ตากแล้วถ้างั้นเราทอดโชว์ก่อนนะวันนี้เพราะว่าเราไม่มีเวลาไปตากแล้วใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เราก็เลยตัดทอดโชว์ว่าหมูเราทอดแล้วกรอบขนาดไหน หมูเราทอดยังไงไม่อมน้ำมันเวลาหมูเราทอดแล้วสวยขนาดไหน
อืม อืม
แล้วเราก็มาทำคลิปหมูทอด แล้วก็ให้รับประทานหมูกับข้าวเหนียวร้อนๆบ้านเรา แล้วก็โชว์ แล้วก็โชว์ความอร่อยด้วยอารมณ์ที่อร่อยจริงๆให้ลูกค้าดูโอเคไหมคะ
อ๋อ อ๋อ อารมณ์อารมณ์ทอดแล้วทานโชว์เนี่ยก็คืออารมณ์ที่แบบว่า
โชว์เลยค่ะใช่
สามารถที่จะเรียกเรียกแบบว่าเรตติ้ง
ใช่ เรียกน้ำย่อย เรียกเรตติ้ง
อาจารย์
เรียกน้ำย่อย
เรียกน้ำลายค่ะต้องเรียกน้ำลาย
เรียกน้ำลาย
อาจารย์คะแบบบางคนแบบว่าไม่กล้าที่จะไลฟ์สด
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่อยากขายของ อาจารย์มี
ทำคลิปค่ะ
วิธีวิธียังไงที่แบบ
ทำคลิป
ทำให้ไม่เขินไม่อายถึงทำคลิปทำไลฟ์สดก็ช่าง คิดว่าในหลายคนตรงนี้คงเป็น
เขินอายใช่
เขิน
ใช่
ไหมคะ
อาย
เขินอายมันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ
ถึงแม้ ถึงแม้จะอัดคลิปไปเวลาลงลงโพสต์เฟซบุ๊กก็ต้องไม่กล้ามองตัวเองอาจารย์มีเทคนิคอะไรที่จะทำให้ตัวเอง
จ้ะ ต้องบอกว่าเราสวยสิคะ
เออนะต้องบอกว่าเรา
เออ
เออเรา
อาจารย์คะ
สวย
สวย
อย่างสมมติว่าตอนเนี้ย
อาจารย์บอกว่าเราต้องว่าเราสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเราอยาก
เออ
เราเราเป็นคน
ถามว่า
ค่ะ
สวยนะ
ตอนนี้เรากำลังคิดว่าเออเราอายนะเราจะ
ฉันเป็นคนสวย
เราอายนะ
ทำยังไงนะคลิปเนี้ย
จ้ะ
เราอายนะเราไม่กล้านะเราจะทำยังไงเนี่ยค่ะ
ยี่สิบคลิป
ให้เราก้าวข้ามไอ้ตรงที่ว่าเราอายนะ
ใช่ความอายใช่ไหม
ค่ะที่ไม่กล้าทำเนี่ยค่ะ
ให้เราไปดูตอนนี้ TikTok เยอะมากใช่ไหมลูก ไปดูคนที่ขี้เหร่กว่าเรากี่ร้อยเท่า
เออเขายังทำได้
ใช่เขาขี้เหร่กว่าเรา เขาคิ้วไม่โก่งเท่าเรา เขาปากไม่แดงเท่าเรา เขาคือกาแท้ถู
ป้าอะไรอ่ะที่มีแฟนเด็กอ่ะ
แมน
ขี้เหร่มากเลยค่ะตอนแรก
ใช่ เออ เห็นบอเห็นบอน้องเบาแล้วนะคะ
เขายังดังเนาะ
เพราะฉะนั้นเราต้องบอกและเราต้องมั่นใจว่าเราต้อง
เออว่าเราสวยกับเขาอยู่นะเรา
มากค่ะพี่
สวยในเวอร์ชั่นของเรานะคะ
เราต้องสวย
ทุกคน สวยในเวอร์ชั่นของเรา
ค่ะ
ย้ำนะคะ สวยในเวอร์ชั่นของคุณนะคะ
ในเวอร์ชั่นของเรา สวยในเวอร์ชันของ
แล้วคุณก็อาจ
สวยในเวอร์ชั่นของคุณของเรา
เวอร์ชั่นของคุณ เข้มของเรานะคะ
ใครยังว่ายังไงก็ช่างคือตัวเรา
ช่างเฮา
ฉันสวย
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 ฉันต้องรวย
แมน อ่าเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ต่อได้ไหม ต่อไหมฉันต้องรวย
เพราะฉะนั้นเพราะว่าเราก็แล้วเดี๋ยวเราก็มาต่อด้วยการตัดคลิป หรือถ้าเราไม่กล้าอีก บอกบอกคุยกับคนตัวเองในข้างในอ่ะแม่ยังแม่ยังนี่แม่ยัง
อ๋ออ๋อแม่ยุแม่ยุ
อายุ
แม่อยู่
แม่ยุเอ้ย
มึงว่ามึงบอกเก่งบอกูว่ามึงเก่งเด้
เออ เออมึง
เอ
อ่ายอง
ออกมามึงออกมา
อ
มันเด้อยองมันเด้อข้างในนี่ยองมันไว้
เออ เออค่ะค่ะ
นะคะ
ย้องตัวเองนะคะย้องตัวเอง
อ่ายองตัวเองไว้แม่ยุเจ้าต้องทำได้เจ้าต้องทำได้เจ้าต้องทำได้ เจ้าทำสักยี่สิบคลิป แล้วเจ้าก็ไปเลือกว่าคลิปไหนที่เจ้าสวยที่สุด เอาคลิปนั้น
โอเค
ทิ้งให้หมดอันไหนไม่สวยยองไว้ค่ะยองไว้
ยองนะยองยอง ยองคือโยงย่อบ่แม่นยองขยี้
ใช่ใช่นะคะอ่า
ค่ะถือว่าอาจารย์อาจารย์นี่ก็คือเราเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆส่วนหนึ่งแค่เป็นออเดิร์ฟนะคะ
อืม
ใช่
อาจารย์ก็ต้องมีสิ่งที่เยอะแยะมากมาย
เคล็ดลับ
คนที่ไม่มาถือว่าพลาดโอกาสอย่างมากคนที่ลงชื่อแล้วไม่มาเรียกว่าพลาดตั้งแต่เนี้ยถือว่าไม่เป็นไร
อืม ก็ถือว่าพลาดโอกาสไม่เป็นไร
แต่แต่อย่าลืมไปว่า คนพลาดก็มีคนมาเพิ่ม
ได้ค่ะ
คนไม่ทำก็มีคนทำ
คนทำใช่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำเท่านั้นที่จะสำเร็จ
ค่ะดูหน้าตานะคะดูหน้าตานะคะ
อย่ากลัวการ
อย่า
เริ่มต้น
หน้าตา
กลัวการลงมือทำ
อย่ากลัวการเริ่มต้นอ่า
นี่ค่ะดูหน้าตาคนนาซิงเหล่ามีโคกสว่างปะพยอมนะคะ พวกเราตำบลเหล่าหมี
ตำบลเหล่าหมี
สู้ไหมคะ
สู้ไหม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 สู้
ค่ะ ค่ะ สู้ไหมสู้สู้ค่ะ
สู้
สู้ไหมคะ
สู้สู้
อันนี้ต้องต้องขอบคุณความดีงานของของกรมฝีมือพัฒนาแรงงานนะคะ
นะคะ
ที่มีให้เรามีที่ทำให้เรามีที่ยืนตรงนี้แล้วก็มีที่นั่งตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็มีที่ได้คุยกับอาจารย์ตรงนี้
น่ะ ได้เลยค่ะ
ยังไงต้องขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ